วันนี้วันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่องพระนันทกะเถระ ภิกษุสาวกผู้เลิศด้านให้โอวาทภิกษุณี อดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระนั้น พระเถระนี้เกิดเป็นเศรษฐี มีสมบัติมากในกรุงหังสวดี วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าฟังธรรมและได้เห็นพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งภิกษุ ผู้ให้โอวาทแก่ภิกษุณี ท่านปรารถนาตำแหน่งนั้น จึงบูชาพระพุทธเจ้าด้วยผ้ามีราคา 100,000 แล้วตั้งความปรารถนาและทำการบูชาต้นโพธิ์ตรัสรู้ด้วยประทีป นับจากนั้นท่านก็ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์โลกพระนันทกะเล่าประวัติตอนนี้ไว้หลังจากบรรลุพระอรหันต์แล้วว่า ครั้งนั้นพระมหามุนีทรงสรรเสริญพระสาวกว่าเลิศในการให้โอวาทแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ได้ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เราได้ฟังพระพุทธดำรัสแล้วชอบใจ จึงนิมนต์พระตถาคตพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้เสวยและฉันภัตตาหาร แล้วปรารถนาฐานันดรนั้น พระโลกนาถทรงเบิกบานพระทัยได้ตรัสกับเราว่า ท่านจงมีความสุขมีอายุยืนเถิด ท่านจักได้ฐานันดรนี้สมมโนรส ในกัปที่แสนจะกัปนี้จะมีพระศาสดาพระนามว่าโคตมะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านจักเป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น จะได้เป็นสาวกมีชื่อว่านันทกะ เพราะกรรมที่ได้ทำไว้ดี และเพราะการตั้งเจตจำนงไว้ เราละร่างมนุษย์แล้ว ได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อัตถกถาเถระคาถาว่า ท่านเคยชูคบเพลิงไว้3ดวง ที่โคนต้นโพพฤกษ์ของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ในการแห่งพระพุทธเจ้ากุสันทะพระองค์นั้น พระเถระนี้เกิดเป็นนกกาละเวกส่งเสียงร้องไพเราะ ถวายบูชาและกระทำประทักษิณพระศาสดา ในชาติต่อมาท่านเกิดเป็นนกยูงอยู่ ณประตูถ้ำอันเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง นกยูงมีใจเลื่อมใสเปล่งเสียงร้องไพเราะ วันละ3ครั้งทำบุญไว้อย่างนี้ สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะ พระเถระนี้เกิดในครอบครัวหนึ่งในกรุงสาวัตถี เจริญวัยแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาบวชในสำนักของพระองค์เจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุพระอรหันต์ ท่านเป็นผู้ชำนาญในบุพเพนิวาสญาณสามารถระลึกชาติของตนและอดีตชาติของผู้อื่นควบคู่กับกำหนดใจผู้อื่นแล้วใช้ความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์แก่การแสดงธรรมตรงใจคนฟังเมื่อพุทธบริษัทสี่เข้ามาแล้วท่านสามารถจับความคิดของพวกเขาแล้วกล่าวธรรมจึงมีคนพูดถึงท่านว่าพระนันทกะธรรมกถึกก่อนบวชนั้นท่านมีภรรยาอยู่ พระนันทกะเถระ เล่าไว้ภายหลังเป็นพระอรหันต์แล้วว่า ในภพสุดท้ายนี้เราเกิดในสกุลเศรษฐีอันมั่งคั่งสมบูรณ์มีทรัพย์มากมายในพระนครสาวัตถีเราได้พบพระสุคตเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จเข้าพระนครเราเป็นผู้มีใจอัศจรรย์ได้ออกบวชเป็นบรรพชิตในวันที่พระพุทธองค์ทรงรับพระเชตวานาราม เราได้บรรลุพระอรหัตผลโดยกาลไม่นานเลย ครั้งนั้นเราอันพระศาสดาผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงทรงพร่ำสอนจึงข้ามพ้นสังสารวัฏไปได้ตั้งแต่พวกเจ้าสากยะราชกุมาร500องค์พากันออกบวชเป็นภิกษุในคราวที่พระศาสดาเสด็จไปห้ามการทะเลาะวิวาทเรื่องแย่งน้ำทำนาทำให้เจ้าสากิยานีพวกเจ้าหญิงสากยะ500นางผู้เป็นชายาของพวกเจ้าสากยะกุมารเหล่านั้นเกิดความว้าเหวรู้สึกหมดที่พึ่งเจ้าหญิงทั้งหมดได้ส่งสารไปถึงภิกษุใหม่เหล่านั้น เพื่อให้เกิดความกระสันอยากให้สึกพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าพวกท่านเกิดความกระสันอยากสึกทรงพาภิกษุเหล่านั้นไปยังสกุณาละคือสะดุเวาแล้วตรัส กุณาลชาดกและอริยสัจสี่พวกท่านบรรลุโสดาปัตติผลต่อมาทรงประทานกรรมฐานให้ทุกรูปได้บรรลุพระอรหันต์ทุกรูปเข้าเฝ้าพระศาสดาที่ป่าใหญ่ใกล้กรุงกบิลพัสมีเหล่าเทวดามาเข้าเฝ้าด้วยจึงทรงแสดงมหาสมัยสูตร พวกนางพากันเข้าไปขอบวชเป็นภิกษุณีในสำนักพระมหาประชาบดีโคตมีและได้รับการบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณีแล้วทั้งหมดท่านว่าในชาติหนึ่งสตรีเหล่านี้เคยเป็นเหล่าพระสนมของพระนันทกะ ชาติที่เป็นพระราชานอกจากนี้พระนันทกะยังเคยเกิดเป็นหัวหน้าทาส 1,000 คนเคยเป็นสามีของพระนางประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นหัวหน้านางทาสี และได้บำเพ็ญบุญสร้างที่จำพรรษาให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า5 องค์ ตามพระพุทธบัญญัติสำหรับภิกษุณีนั้น พวกภิกษุณีจะต้องปฏิบัติตามครุธรรม8 ประการซึ่งมีอยู่1ข้อที่ทำให้พระนันทกะถึงความเป็นเอตทัคคะคือภิกษุณีต้องหวังธรรม2ประการคือถามวันอุโบสถ1เข้าไปฟังโอวาท1จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือนธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต ดังนั้นภิกษุผู้มีความรู้ความสามารถตามที่ทรงกำหนดไว้จะต้องผลัดเปลี่ยนกันให้โอวาทภิกษุณีก็ท่านพระนันทกะเถระนี้นั้นเป็นผู้ชำนาญการระลึกชาติเมื่อมีพุทธบริษัทสี่ขอให้ท่านแสดงธรรมท่านก็จะคำนึงถึงอดีตชาติของผู้ฟังทำให้แสดงธรรมได้เหมาะสมและไพเราะจับใจพวกเขาท่านจึงเป็นพระธรรมกถึกที่ดีมากรูปหนึ่งต่อมาพระมหาประชาบดีโคตมีและพวกภิกษุณี500รูปผู้เคยเป็นเจ้าหญิงสากยะได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเชตวันวิหารถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่จากนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงโอวาทสั่งสอนพวกภิกษุณีหรือจงตรัสสั่งให้ภิกษุแสดงธรรมแก่พวกภิกษุณีเถิด แล้วภิกษุณีเหล่านั้นก็กลับออกไปวันก่อนๆพระเถระทั้งหลายได้ตกลงตั้งวาระผัดกันให้โอวาทภิกษุณีไว้วันนั้นตรงกับวาระที่พระนันทกะจะต้องให้โอวาทพอดีท่านคิดว่า วันนี้เราไม่ต้องการจะสอนพวกภิกษุณีเลย อรรถกถาว่าท่านระลึกชาติแล้วเห็นว่าภิกษุณีเหล่านี้เคยเป็นสนมของท่านเกรงว่าพวกภิกษุที่ระลึกชาติได้เห็นเรายังนั่งอยู่กลางพวกเธอแล้วกล่าวสอนธรรมก็อาจจะค่อนแคะได้ว่านันทกะไม่ยอมทิ้งพวกนางสนมจนถึงวันนี้จึงไม่ต้องการให้โอวาทแต่พระพุทธเจ้าทรงทราบว่ามีแต่ธรรมเทศนาของพระนันทกะเท่านั้นจึงจะเป็นที่สบายแก่ภิกษุณีเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่าวันนี้เวรให้โอวาทภิกษุณีเป็นของใครหนอพระอานนท์กราบทูลว่าภิกษุรูปอื่นๆทำหน้าที่หมดแล้ว เหลือแต่พระนันทกะรูปเดียวแต่ท่านไม่ปรารถนาจะให้โอวาทลำดับนั้นตรัสกับพระนันทกะว่านันทกะเธอจงโอวาทสั่งสอนพวกภิกษุณี ดูก่อนพราหมณ์ เธอจงกล่าวธรรมกถาแก่พวกภิกษุณีเถิด ท่านทูลรับพระพุทธดำรัสแล้วนุ่งสบง หมายถึงนุ่งให้เรียบร้อย ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีเวลาเช้า ครั้นกลับจากบิณฑบาตฉันอาหารแล้ว ท่านก็เข้าไปยังวิหารราชการาม อันพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสร้างไว้แต่รูปเดียว ภิกษุณีเหล่านั้นเห็นท่านเดินเข้ามาแต่ไกล จึงช่วยกันจัดตั้งที่นั่งและน้ำล้างเท้าไว้ พระเถระเข้ามาถึงแล้ว นั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้ ล้างเท้า พวกภิกษุณีอภิวาทแล้วนั่ง พระนันทกะกล่าวว่า น้องหญิงทั้งหลายจักต้องมีข้อสอบถามกัน ในข้อสอบถามนั้น หากน้องหญิงทั้งหลายรู้ พึงตอบว่ารู้ หากไม่รู้ ก็พึงตอบว่าไม่รู้ หรือน้องหญิงรูปใดมีความเคลือบแคลงสงสัย น้องหญิงรูปนั้น พึงทวนถามเราในเรื่องนั้นว่า ข้อนี้เป็นอย่างไร มีเนื้อความอย่างไร ภิกษุณีเหล่านั้นกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกดิฉันย่อมพอใจยินดี ต่อพระผู้เป็นเจ้านันทกะ ด้วยเหตุที่พระผู้เป็นเจ้าปวารณาแก่พวกดิฉันเช่นนี้ จากนั้นพระเถระได้แสดงธรรมด้วยวิธีถามให้ภิกษุณีตอบ สลับกับการอธิบายประกอบด้วยข้ออุปมาและเนื้อความแห่งธรรมตามที่ทรงแสดงไว้ ธรรมที่ท่านแสดงแก่พวกภิกษุณีเหล่านั้นคือ อายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหก วิญญาณที่อาศัยอายตนะเกิดขึ้นหก ว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ดูก่อนน้องหญิงทั้งหลาย เปรียบเหมือนคนฆ่าโค หรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ฉลาด ฆ่าโคแล้วใช้มีดอันคมแล่โค ชำแหละโค แยกส่วนเนื้อข้างใน แยกส่วนหนังข้างนอกไว้ ในส่วนเนื้อนั้น ส่วนใดเป็นเนื้อล่ำในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูก ในระหว่าง ก็ใช้มีดแล่โคอันคม เถือแล่คว้านส่วนนั้นๆ ครั้นแล้ว คลี่ส่วนหนังข้างนอกออก ปิดโคนั้นไว้ แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า โคตัวนี้ประกอบด้วยหนังผืนนี้ เหมือนอย่างเดิมนั่นเอง น้องหญิงทั้งหลาย คนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคที่กล่าวเช่นนั้น ชื่อว่ากล่าวชอบหรือ ภิกษุณีตอบว่าไม่ถูกเจ้าค่ะ พระนันทกะถามว่า นั่นเพราะเหตุไร ภิกษุณีตอบว่า เพราะโคแยกจากกันแล้วกับหนังผืนนั้น พระนันทกะอธิบายว่าน้องหญิงทั้งหลายเราเปรียบอุปมานี้เพื่อให้เข้าใจเนื้อความชัดเนื้อความในอุปมานั้นมีดังนี้น้องหญิงทั้งหลายข้อที่ว่าส่วนเนื้อข้างในนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายในหกส่วนหนังข้างนอกนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายนอกหก เนื้อล่ำในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างนั้นเป็นชื่อของนันทิราคะความติดใจเพลิดเพลินด้วยราคะมีดแล่โคอันคมนั้นเป็นชื่อของปัญญาอันประเสริฐซึ่งใช้เถือแล่คว้านกิเลสในระหว่างสังโยชน์ในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างได้จากนั้นแสดงโพชฌงค์เจ็ดมีสติสัมโพชฌงค์เป็นต้นจบแล้วภิกษุณีเหล่านั้นลุกจากที่นั่งอภิวาทพระนันทกะแล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างที่ประทับถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ตรัสว่าภิกษุณีทั้งหลายพวกเธอจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้วครั้งนั้นแหลพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายในทุกวันอุโบสถ14ค่ำนั้นชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่าดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอแต่แท้ที่จริงดวงจันทร์ก็ยังพร่องอยู่ทีเดียวฉันใด ภิกษุทั้งหลายภิกษุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของนันทกะ ทั้งทั้งที่ยังไม่มีความดำริบริบูรณ์เลยฉันนั้นเหมือนกันแล้วตรัสว่าดูก่อนนันทกะถ้าเช่นนั้นวันพรุ่งนี้เธอก็พึงกล่าวสอนภิกษุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนั้นเหมือนกันท่านทูลรับว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าค่ะวันรุ่งขึ้น ท่านพระนันทกะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีกลับจากบิณฑบาตฉันแล้วเข้าไปยังวิหารราชการามนั้นแต่เพียงรูปเดียวพวกภิกษุณีก็ปฏิบัติกับท่านดุจเดิมแล้วท่านก็แสดงธรรมมีหัวข้อการถามตอบและคำอธิบายเหมือนเมื่อวานจบแล้วส่งพวกภิกษุณีกลับไปภิกษุณีเหล่านั้นก็ไปเข้าเฝ้าถวายอภิวาทกราบทูลลากลับไป เมื่อภิกษุณีเหล่านั้นหลีกไปแล้วไม่นานพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในทุกวันอุโบสถ15ค่ำเมื่อวาน14ค่ำชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่าดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอภิกษุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของนันทกะ และมีความดำริบริบูรณ์แล้ว คือความดำริหมายถึงความคิดที่จะได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมฉันนั้นเหมือนกันแล ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุณีทั้ง500รูปนั้น รูปสุดท้ายยังเป็นถึงพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา มีความแน่นอนที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า อรรถกถาอธิบายว่าภิกษุณีกลุ่มนั้นที่ต่ำกว่าเขาทั้งหมดก็เป็นพระโสดาบัน ที่เหลือก็เป็นพระสกทาคามี พระอนาคามี และเป็นพระอรหันต์ ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะมีความดำริบริบูรณ์ได้อย่างไร ตอบว่าจะมีความดำริบริบูรณ์ด้วยอัธยาศัย เพราะภิกษุณีรูปใดมีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่อไรหนอ ขณะเราฟังธรรมเทศนาจากพระคุณเจ้านันทกะแล้ว จะพึงทำให้แจ้งโสดาปัตติผลณที่นั่งนั้น ภิกษุณีรูปนั้นก็ได้ทำให้แจ้งโสดาปัตติผลแล้ว ภิกษุณีรูปใดมีความคิดว่าจะบรรลุสกทาคามิผลเป็นต้น ก็ได้ทำให้แจ้งแล้วเช่นกัน จึงตรัสว่าพวกภิกษุณีมีความชื่นใจ มีความดำริบริบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรงยกเรื่องการแสดงธรรม แล้วมีภิกษุณีบรรลุธรรมได้ถึง500รูป ขึ้นเป็นเหตุสถาปนายกย่อง พระเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะว่าภิกษุทั้งหลาย พระนันทกะเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกของเรา ผู้กล่าวสอนภิกษุณี อรรถกถาอธิบายว่าการบรรลุธรรมของภิกษุณี500รูป มีการบรรลุตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงบรรลุพระอรหันต์ได้ในการประชุมคราวเดียวกัน เหตุนั้นท่านจึงได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะ คือมิใช่บรรลุเป็นพระอรหันต์หมดทั้ง500รูป ท่านกล่าวถึงฐานันดรนี้ไว้เองว่า เราสอนธรรมแก่พวกภิกษุณีทั้งหลาย พวกภิกษุณีที่เราสอนนั้นรวม500รูปด้วยกัน ล้วนเป็นผู้ไม่มีอาสวะ คือในที่นี้หมายถึงไม่มีอาสวะตามลำดับ อริยผลนั้นๆ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีประโยชน์เกื้อกูลใหญ่ทรงพอพระทัยจึงทรงตั้งเราไว้ในตำแหน่งภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายให้โอวาทภิกษุณี วันหนึ่ง ขณะที่พระเถระกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงสาวัตถี หญิงผู้เคยเป็นภรรยาของท่าน คืออดีตภรรยา เห็นท่านแล้ว หัวเราะขึ้นด้วยอำนาจกิเลส คือหมายยั่วยวนท่านเห็นแล้ว ได้แสดงธรรมว่าด้วยความเป็นปฏิกูลของกายดังนี้ว่า เราติเตียนร่างกายอันเต็มไปด้วยของน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็นเป็นฝักฝ่ายแห่งมาร ยังกิเลสมารให้เกิด ชุ่มไปด้วยกิเลส มีช่องเก้าช่อง เป็นที่ไหลออกแห่งของไม่สะอาดเป็นนิจ ท่านอย่าคิดถึงเรื่องเก่า อย่ามาเล้าโลมพระอริยสาวก ผู้บรรลุอริยสัจธรรมให้ยินดีในกิเลส เพราะอริยสาวกของตถาคตเหล่านั้น ย่อมไม่ยินดีในกามคุณ แม้ในสวรรค์จะป่วยการไปใหญ่ถึงกามคุณ อันเป็นของมนุษย์เล่า ก็ชนเหล่าใดเป็นพาล มีปัญญาทราม มีความคิดชั่ว ถูกโมหะหุ้มห่อไว้แล้ว ชนเหล่านั้นจะกำหนัดยินดีในเครื่องผูกที่มารดักไว้ ชนเหล่าใดคลายราคะโทสะและอวิชชาได้แล้ว ชนเหล่านั้นเป็นผู้คงที่ เป็นผู้ตัดเส้นได้คือตัณหา เครื่องนำไปสู่ภพขาดแล้ว ไม่มีเครื่องผูกพัน ย่อมไม่กำหนัดยินดีในบ่วงมารนั้น จบแล้วท่านก็เดินจากไป สมัยหนึ่ง ที่พระเชตวันวิหารเป็นเวลาเย็น พระนันทกะก่อนเป็นพระอรหันต์ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายอยู่ ขณะนั้นพระศาสดาเสด็จมาประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตูด้านนอก เพื่อรอให้ท่านแสดงธรรมจบ ครั้นท่านแสดงธรรมจบแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่านันทกะธรรมบรรยายของเธอนี้ยาวมาก แต่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว เรายืนอยู่ด้านนอกจนเมื่อยหลัง พระนันทกะรู้สึกเสียใจ เกิดความกลัว กราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบเลยว่าพระองค์รออยู่ หากทราบข้าพระองค์ก็จะไม่แสดงธรรมยาว พระศาสดาทรงทราบว่าท่านเสียใจ จึงตรัสว่าดีแล้วนันทกะ เรื่องที่เธอ สนทนาธรรมกันนี้ สมควรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เป็นกุลบุตรผู้ออกบวชเป็นบรรพชิต ดูก่อนนันทกะ เมื่อเธอทั้งหลายประชุมกัน พึงทำกิจสองอย่างคือ สนทนาธรรม หรือนิ่งอย่างพระอริยะ อรรถกถาเล่าไว้อีกครั้งว่า ครั้งหนึ่ง พระนันทกะแสดงธรรมอยู่ในโรงฉัน พระพุทธเจ้าทรงเคารพธรรม ไม่ทรงต้องการให้การแสดงธรรมหยุดลง จึงประทับยืนสดับธรรมกถาตลอด3 ยาม จบประเทศนาแล้ว ทรงประทานสาธุการ ท่านมาถวายบังคมแล้วทูลถามว่า พระองค์เสด็จมาตั้งแต่เมื่อไรพระเจ้าข้า ตรัสตอบว่าตั้งแต่เธอเริ่มต้นแสดง ก็กราบทูลว่า พระองค์ทรงทำกิจที่ทำได้ยาก ทั้งที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้า ทรงเป็นสุขุมารชาติ ตรัสว่านันทกะ ถ้าเธอพึงอาจแสดงอยู่ได้นานถึงกับ เราก็จะยืนฟังอยู่ตลอดกลับ ครั้งหนึ่ง พระนันทกะอยู่ที่ปราสาทบุปผารามของนางวิสาขามิคาลมาตา ใกล้กรุงสาวัตถี มีนายสารหะหลานชายของมิคารเศรษฐี และนายโรหณะหลานชายของเปขุนิเศรษฐี อรรถกถาว่าเขนิยะเศรษฐีได้ชวนกันเข้าไปหาพระนันทกะถึงที่อยู่ กราบไหว้แล้วนั่ง อรรถกถาว่าทั้งสองรับประทานอาหารเช้าแล้ว มีทาสและกรรมกรติดตามเข้าไป ตอนที่ทั้งสองอยู่ในเรือน ได้ตั้งปัญหาขึ้นถามกัน แล้วแก้ปัญหานั้นไม่ได้ จึงคิดจะไปถามและฟังคำตอบจากพระนันทกะ ครั้นแล้วพระนันทกะได้เริ่มต้นแสดงธรรมว่า มาเถอะท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมา ดังนี้ อันหนึ่ง ยังมีพระชื่อนันทกะเถระอยู่อีกรูปหนึ่ง เป็นชาวเมืองจำปา ผู้ศึกษาพึงสังเกตเพื่อป้องกันความปะปนกันแห่งเนื้อความ วันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี